วันหวยออกจะแต่งตัวยังไงนะจะได้โชคก้อนโต สวัสดีค่ะ อาจารย์จิตไม่แม่นแม่เอาตังค่ะ มีหลายๆคนนะคะถามแม่กันเข้ามามากมายนะคะ ว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกรางวัลต้องทำยังไงบ้างเพราะตั้งแต่ซื้อมานะคะ ยังไม่เคยถูกรางวัลเลย อยากจะให้แม่แนะนำวิธีไปซื้อลอตเตอรี่ให้ได้โชคก้อนโต วันนี้แม่จะมาบอกวิธีนะคะ ให้ไปทำกันแบบง่ายๆ ลองเอาไปทำกันนะคะ 1อย่าใส่ชุดสีดำหรือชุดที่หมองคล้ำจะทำให้เราอับโชค 2 ให้แต่งตัวนะคะ สีสันสดใส เช่น สีแดง สีม่วง สีเขียว หรือสีที่สว่างจะนำโชคมาให้เรา 3. แต่งหน้าทาปากนะคะ ให้สวยดูดีมีออร่า และโชคลาภจะเข้ามาหาตัวเรา และสิ่งดีจะเข้ามา ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ แม่คิดว่าถ้าคุณเอาไปทำโชคลาภมันจะเข้ามามากมาย หรือถ้าใครนะคะอยากรวยเร็วๆ อยากจะให้แม่ช่วยนะคะ ก็ติดต่อมาที่ LINE แอดแฟนเพจ YouTube เบอร์โทรตามที่แม่ให้ไว้นี้นะคะ อย่าปล่อยให้คุณลำบากอยู่นี้หรือจนแบบนี้ รีบติดต่อมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ